ต้องบอกว่าเป็นนักร้องสาวที่สู้ชีวิตและก็มรสุมชีวิตที่เข้ามาในชีวิตเธอเนี่ยมากมายเหลือเกินฮะคุณผู้ชมสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาล่าสุดฮะเกิดดราม่าเนี่ยขึ้นอีกแล้วหลังจากที่เธอเนี่ยได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะคุณผู้ชม โดยระหว่างที่เธอกำลังร้องเพลงเนี่ยปรากฏว่ามีผู้กึ่งอิทธิพลนิดๆนะฮะ จากการตรวจสอบคือผู้กึ่งมีอิทธิพลนิดๆเนี่ย ได้มีการตะโกนด่าเธอเนี่ยว่าเธอเนี่ยพูดมาก พูดมากเกินเหตุเขาจ้างให้มาร้องเพลงไม่ได้จ้างมาพูดซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นคำพูดที่มันบาดใจศิลปินเหลือเกินนะฮะแต่คอมเมนต์บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยบางครั้งเนี่ยที่ไปดูตั๊กแตนร้องเพลงเนี่ย ก็มีการพูดเนี่ยเยอะจริงแต่ต้องบอกว่าหลังจากที่มีผู้กึ่งอิทธิพลคนนี้เนี่ยมีการตะโกนว่าเธอพูดมากปรากฏว่านักร้องสาวอย่างตั๊กแตนชลดาเนี่ยคุณผู้ชม ปล่อยโฮกลางเวทีด้วยความเสียใจฮะ เพราะเธอเนี่ยต้องบอกว่าตั้งใจที่จะแสดงเนี่ยมากๆปรากฏว่าหลังจากที่มีการถูกด่าทอเธอเนี่ยร้องไห้ออกมานะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าผู้มีอิทธิพลที่มีคนอ้างถึงเนี่ยไม่ใช่ผู้จ้างนะฮะก็คือไม่ใช่เจ้าภาพเจ้าภาพเนี่ยน่ารักมากๆแต่ผู้มีกึ่งอิทธิพลคนนี้เนี่ยบอกว่าเธอพูดมากเขาจ้างให้มาร้องเพลง โอ้โหต้องบอกว่าหลังจากที่เธอปล่อยโฮนะ สปิริตนักร้องเธอเนี่ยยังแรงกล้าสำหรับตั๊กแตนชลดาเพราะหลังจากที่เธอเนี่ยร้องไห้ปรากฏว่าไฟเนี่ยมันดับลงแต่เธอเนี่ยก็ยังตัดสินใจที่จะ entertain แฟนเพลงเนี่ยต่อฮะและมีการร้องเพลงแบบสดๆไม่มีดนตรีนะฮะเนื่องจากเวลานั้นเนี่ย ไฟมันดับลงตั๊กแตนเนี่ยก็ยังมีการทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมมีการร้องเพลงเนี่ยต่ออย่างสนุกสนานแฟนเพลงที่กำลังรับชมเนี่ยก็มีการร้องเพื่อให้กำลังใจเธอต้องบอกว่าแม้เธอจะพูดมากหรือเปล่าอย่างที่คนมาด่าเนี่ยกล่าวอ้างแต่ต้องบอกว่าสปิริตการแสดงของเธอเนี่ยยังดีเยี่ยมนะฮะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นหนึ่งนักร้องที่ต้องบอกว่ามรสุมเธอเนี่ยมากมายซะเหลือเกินเราลองไปชมคลิปนาทีที่เธอเนี่ยโชว์สปิริตเรียกว่าแรงกล้าสุดๆฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะ ต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ